สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาสู่ผู้สู่คนมากิน ก้อยขนมเส้นจ้ะพี่น้องก้อยขนมเส้นก็มีใส่หัวหอยพร้อมจ้ะพี่น้องใส่หอยเชอรี่พร้อมเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ แล้วก็จะมี ไส้กรอกอีสานจ้าผักเครื่องเคียงเขาก็มีสตอจ้ะพี่น้องมีผักขาจ้ะมีบักเขือจ้ะ หน่อไม้ค่ะแล้วก็จะมีสาหร่ายพวงองุ่น มื้อนี้แกได้สาหร่ายพวงองุ่นมานำพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะจ้ะ มาจ้ะมากินนำกันเนาะ จังไดก่อนสิกินเฮาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งลิงติ๊งลิงให้แก้วพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมาอย่าเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้องมันสินานได้กินเนาะ ลุยกันเลยจ้าแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องอ่ะคำแรกแหกมัน อ่ะซดน้ำซะก่อนพี่น้องอุ้ยน้ำลายแตกเว้าโดนหลายกันน้ำลายแตกจ้ะพี่น้อง หอมปลาแดกอยู่ห่วยๆอยู่ ชิมมันกันดู แซ่บจ้ะ น้ำมันเป็นส่งน้ำปลาแดกส่งเศร้าน้ำมันปลาแดกพี่น้องมันก็เลยบ่มีน้ำสดเบิ่น ฮะลุยกันเลยจ้า มาแซ่บๆนำแก้วเด้อจ้าเด้อ สีสันพุ่นน่ะพริก ขนมจีนอาบพริก เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้แก้วก็สิมาบอกวิธีพร้อมจ้าว่า กินสตอจังใดบ่ให้มีกลิ่นปากแห้งเอาคือมืด มืดแท้ กินสตอจังใดบ่ให้มันมีกลิ่นแห้งจ้ะพี่น้องกินกับหยัง อาจารย์เนาะมื้อนี้เฮาสิมาบอกกัน มาจ้ะคำแรกแหกหมาน
อะไรล่ะที่ดาว
อำนำแก้วว่าจ้ะ มื้อนี้ใส่ส้อมนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ตรงนี้ไม่ลื้อนะ
ให้ได้สิดีดใส่ตาเจ้าของพี่น้อง ครับ เอาเนื้อห้องนะพี่น้องเอาลงไปเปียง เนื้อห้องเสียงสีสูงๆอะไรบุญนะจ๊ะ เอาลงซะเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เอาหน้าสูงห้องปวด แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อขออนุญาตแป๊บนึง โอ้ยแซ่บจ้ะพี่น้อง ห้องสูงหลายก็กินมาถึงนะพี่น้องอ่ะตอดเขาตอดเขา เป็นสีไก่ๆ มาเด้อจ้าเด้อมาแซ่บนำแก้ว สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว สาหร่ายพวงองุ่น ซื้อมาลองกินเบิ่งพี่น้อง มันก็สิมีน้ำจิ้มแถมพร้อมจ้ะ รสชาติมันจะเป็นยังไง ใส่ซิมเบิ่งสิ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ออกนัวๆเข้มๆเนาะ เข้าท่าเข้าท่า บ่เคยกินจักเทื่อจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ เข้ม เอา โอ้ จักสิใส่อันใดทั้งส้อมทั้งซ้อน สิบ่พ้นมือหยุมคือเก่าดอกว่านี่พี่น้อง แก้วว่า หมากอันนี้ก็มีพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ซั่นจ้ะ แก้วเอามาซื่อๆดอก แก้วบ่กิน แก้วเห็นสีมันงาม แก้วเลยเอามาใส่ถาดวางจ้ะ มื้อนี้แก้วก็อยู่กลางตลาดนัดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แก้วสิมาบอกวิธีจ้ะ กินสตอ กินคู่อีหยัง ปากเฮาจั่งบ่มีกลิ่นแฮงเนาะจ้ะเนาะ กินแล้ว แทบสิบ่เหลือกลิ่นสตอเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ กินสตอแล้วกินบักเขือกลับจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ตัดกลิ่นกันได้ดีจ้ะ บ่สู้มือเฮาดอกเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำแก้วเด้อ มื้อนี้แก้วก็อยู่ตลาดนัดอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ตลาดนัดมื้อนี้เงียบเงียบ เป็นกรุบกรุบ เป็นกรุบกรุบกรอบกรอบ รสชาตินัวๆเข้มๆ จิ้มกับน้ำจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สิลงโตพอดีพี่น้อง จ้ะ เผ็ดดีขนาดจ้ะพี่น้อง ซาวๆๆให้มันเข้ากัน เห็นบ่พี่น้อง เป็นสีหิวๆข้าวจ้ะมัน นี่ข้าวค่ำ สตอเป็นหมากฮะแกะจ้ะ ซุมนี้แกะแล้ว แก้วอยู่ตลาดนัดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง สุดยอดจ้ะ จัดจ้านสะใจ เต็มถาดหมูกรุบพี่น้อง เสียงดังแน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าอยู่กลางตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดแฮงพี่น้อง เบิดบ่น้อมื้อนี้ คือเผ็ดแท้ คือว่าบ่ใส่หลายเนาะพี่น้อง จ้องหน้าจ้องตากินคักจ้ะมื้อ อันนั้นแซ่บบ่ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่กับสตอจ้ะ เห็นอยู่ปะ สตอก็มี เฮ็ดแนวกินลืมคาวจ้ะ ว่าเจ้าของบ่สบายอยู่ หมอเพิ่นบ่ทันให้กินเผ็ด ลืม หน่อไม้ก็แซ่บๆพี่น้อง บ่เบิดดอกจ้ะ อิ่มเหรอ เผ็ด
แค่คำนี้ก็ดีกว่า
จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แก้วสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วเด้อจ้า ไปพ้อกันใหม่ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วิดีโอหน้าจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย